งำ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 
ไปได้
โอ้ฉลามฉลามบุกฉลามบุก โอ้
ความหมดแล้วอ่ะ
ช่วยชีวิตลูกฉันได้แล้ว
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง
สามหมูซ่า channel นะคะ
วันนี้สามหมูซ่านะคะ มีนี่เลยค่ะ
มีเป็ด
มีเป็ดภาษาอังกฤษ
ดักดัก
Duck โอเค วันนี้นะ แล้วเห็นตู้ปลาไหม
เห็น
มีปลาฉลามใช่ไหมคะ
มีปลาฉลามมันกินกบ
ไม่ใช่คนละเรื่องแล้วเนี่ย ตอนนี้เราจะทำเรื่องปลาฉลามจะกินเป็ด เดี๋ยวเราจะใส่เป็ดลงไปแล้วเราจะช่วยชีวิตเป็ดโดยการที่เราจะตกเป็ดนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวฉลามมันจะกินเป็ดต้องเอานี้ไปทำมัน
ใช่แล้วเราต้องรีบช่วยชีวิตมันอย่างนี้เลย เราต้องแกะเลยตรงนี้เลย
แต่ตอนนี้ฉลามมันยังไม่มีชีวิต
อ้าวเอาเป็ดใส่น้ำเร็วโอ้เร็ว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 แต่เราจะทำคลิปอะไรนะวันนี้
โอ๊ยเป็นรอยแบบนี้
ช่วยชีวิตเป็ด จากปลาฉลามนะครับอ๋อ รู้สึกว่าปลาฉลามตัวนี้จะป่วยนะครับ
กำลังจะตายใกล้ตายแล้ว
ใกล้ตายแล้ว จะกินเป็ดไหวไหมเนี่ยเป็ดเต็มเลยนะปลาฉลาม เอียงซ้ายเอียงขวาเลยอะ
ว่าฉลาม
ไปในทะเลแล้วโอ้โห วันนี้จะช่วยชีวิตรอดไหมเนี่ย เอาฉลามเริ่มกินเป็ดแล้ว ฉลามกินเป็ดเลยหนึ่งตัวเร็ว ฉลามกินเป็ดเร็ว งำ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 โอ้ฉลามฉลามบุกฉลามบุก โอ้ เดี๋ยวแม่ว่าฉลามไปนอนพักก่อนเร็วๆฉลามอิ่มแล้ว
ฉลามทำความหมดเลยอ่ะ
ฉลามอิ่มไปแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวฉันยังไม่แอบฉันอยู่น้ำมากเลย
หิวเหรอ โอ้โหเตรียมกินอีกแล้ว
ฉลามสนุก
เอ้ยฉลามสลบไปแล้ว โอ้โห เอามีคนเอาฉลามออกไป เอาฉลามเข้ามาเร็ว เร็วๆเราต้องรีบช่วยชีวิต น้องหอมกับพี่โต้มีภารกิจอะไรคืออะไร ช่วยชีวิตเป็ดไม่ใช่หรอเอาตอนนี้เปลี่ยนคนเป็นปลาฉลามนะ พี่โต้เป็นปลาฉลาม
เอาไปตั้ง
พี่น้ำเป็น ช่วยชีวิตเป็ดนะ เฮ้ย ตอนนี้นะแม่เป็ดมาแล้ว
กาบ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 แม่เป็ด
อ่าช่วยชีวิตลูกฉันได้แล้ว อีช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เร็วเร็วเร็วปลาฉลามมันอยู่ตรงนู้นไงเนี่ยปลาฉลามเตรียมจะกินลูกฉันแล้วโอ้ no โอ้โหเป็ดตายหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ช่วยชี ชีวิตได้กี่ตัวเองเนี่ย
สองตัวสองตัว
โอ้ได้สองตัว
เขาดูเทพ
โอ้ ปลาฉลามกินหมดแล้วอ่ะตายหมดแล้วเป็ด
ช่วยด้วยดีอย่าให้ไม่ตายเลย
นี่ปลาฉลามจ้องอยู่อุ้ยอุ้ยจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วอุ้ยหลุดไปแล้วโอ้โหโอ้โห
โอ้ยว่าเร็วจะลูก
โอ้ยหลุดขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ไงโอ้โห รอดจากปลาฉลามแล้ว
แล้วฉลาม
สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ช่วยชีวิตข้างในให้ได้เยอะๆนะ โอ้ฉลามว่ายน้ำโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย โอ้ตายอุ้ยเร็วเร็วเร็วตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วโอ้ ช่วยมาได้แล้ว
ได้ห้าตัว
เราได้ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยช่วยชีวิตเป็ดมาได้กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มานับสิมานับ
หนึ่ง
นับทีละตัวเลยเอาวางทีละกองเลยลูก
หนึ่
หนึ่
ง
ง
สอ
สอง
สามสี่ ห้า หก เจ็ด
คือตอนนี้มันมั่วเพราะว่าน้องหอม
เก้า
เก้าเหรอ
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอนับหน่อยนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอุ้ยเก่งมากเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามานับ ว่าฉลามกินเป็ดมาได้กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ห้าตัว
ฉลามแพ้
นี้เราเอาเป็ดลงน้ำใหม่นะคะ นี่พี่โตขึ้นมาแล้ว ให้ดูพ่อดูพ่อพ่อต้องนิ่งพอ นี่ขึ้นมาแล้ว เหมือนเกมยกขวดไหมตามงานวัดอ่ะ
ปลาขวดปลาปลาอันนั้นให้เข้าขวดอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ได้ยังได้ยัง
ได้ยังได้ยังได้ยัง ได้แล้ว นี่นะคะ การเล่นครั้งนี้นะคะก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์อย่างไรใช่ไหมนี่เห็นไหมเบ็ดนะคะ ต้องใช้สมาธินะคะ ต้องใช้มือนิ่งๆ แล้วก็ นี่เห็นไหมเห็นไหมถึงจะเกี่ยวขึ้นมาได้ อ่ะ ต้องใช้นิ่งๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนสามหมูซ่าก็สนุกเลยใช่ไหม ได้เล่นได้ฝึกสมาธิใช่ไหม แล้วพวกเราต้องขอตัวลาทุกคนก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์สามหมูซ่าหน่อยนะคะ แล้วถ้าคนไหนนะคะใจดีนะคะ กดติดตามให้พวกเราหน่อยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย